เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าเขามีหนังสือพระไว้ทำอะไรกันสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังศึกษาหลวงพ่อกวยอยู่วันนี้นะครับผมกอล์ฟชัยนาทบุรีเนี่ยจะมีหนังสือดีๆมาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับมาดูกันเลย
สำหรับหนังสือศึกษาพระเครื่องหลวงพ่อกวยนะครับที่ทางร้านแนะนำนะครับเพื่อนก็จะเป็นนี่นะครับเพื่อนฉบับนี้นะครับมงคลทิพย์นะครับเพื่อนๆฉบับสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆนี่นะฮะเล่มจะหนาๆนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม เล่มจะหนาๆนะครับอันนี้ซื้อขายในตลาดก็น่าจะ 3,000 ถึง 3,000 กว่านะครับเพื่อนๆอันนี้นะครับ เรียกว่าเล่มหนามากนะครับเพื่อนเดี๋ยวดูกันชัดๆเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนดูนะเห็นไหมหนาปึกอย่างนี้นะครับเป็นกระดาษอาร์ตสีมันอันนี้เป็นเครื่องรางพระเครื่องหลวงพ่อกวยนะครับแล้วก็พระที่ยอดนิยมหลวงพ่อกวยนะครับแล้วก็ยังมีพิมพ์ต่างๆนะครับเพื่อน แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรา เปิดให้เพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่เห็นไหม นี่นะครับสำหรับคนที่ศรัทธาหลวงพ่อกวยนะครับแนะนำเลยนะครับเล่มนี้นะครับถือว่าเป็นเล่มมาตรฐานนะครับเล่มหนา ใหญ่ปึกปักนะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นพระเครื่องที่เล่นหากันนะครับมีราคาค่างวด สูงเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับอีกเล่มหนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่แล้วกันนะครับที่เรียกว่ามีงบประมาณไม่สูงมากนะครับเพื่อนเล่มนี้นะครับราคาหน้าปกอยู่ที่150นะครับแต่ในตลาดก็น่าจะขายกันประมาณสัก200หรือ200กว่าขึ้นอยู่กับแต่ละร้านนะครับเพื่อนเป็นแบบนี้นะครับของไทยพระนะครับเพื่อนนี่เห็นไหม นี่นะครับอันนี้ก็จะมีพระเครื่องหลวงพ่อกวยนะครับเพื่อน นี่นะครับเพื่อนแต่เล่มนี้ไม่หนามากนะครับก็จะมี ประวัติและก็พระเครื่องบางรุ่นนะครับเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมเล่ม นี้กับเล่มดำนะครับเพื่อนๆจะมีความ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมอันนี้ก็คือเรียก ภาพพระนะครับและความสมบูรณ์เนี่ยแตกต่างกันนะครับแล้วก็ราคาแตกต่างอันนี้สำหรับมือใหม่แล้วกันนะครับเพื่อนผมแนะนำเนี่ยให้นั่งเพื่อนๆนั่งอ่านประวัติก่อนก็ได้นะครับ นี่แล้วก็ไม่ได้แพงมากนะครับแต่ถ้าใครอยากเป็นแบบ มืออาชีพเลยนะครับก็แนะนำนะครับเพื่อน เล่มหนาใหญ่ๆนี้นะครับเพื่อนๆจะมีพระหลวงพ่อกวยค่อนข้างหลากหลายนะครับเพื่อนให้เพื่อนได้ศึกษาพร้อมทั้งประวัตินะครับเพื่อนนี่นะครับ สองเล่มนี้นะครับเพื่อนให้เพื่อนเนี่ย เรียนรู้ก่อนที่จะสะสมพระเครื่องนะครับถ้าเพื่อนมีพระดีๆนะครับอยากปล่อยให้เช่าก็ติดต่อทางร้านกอล์ฟชัยนาทบุรีได้นะครับเพื่อนสวัสดีครับ